วันนี้เราจะคุย กันในหัวข้อในเรื่องของ ความเพียร นะครับ สระเอพอพานสระอี ยอยักษ์ รอเรือนะครับความเพียร ความเพียรหมายถึงอะไร ความเพียรหมายถึง ความมีสมาธินะความ อดทนความ ตั้งใจนะ การมีสติในการทำ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดย มีเป้าหมายนะครับ มีปลายทางที่แน่วแน่นะและทำอย่างสม่ำเสมอ นะ ด้วยความตั้งใจเพื่อที่จะให้ บรรลุเป้าหมายนะและไปถึง ดังจุดนั้นนะที่เรา ตั้งใจไว้ได้ นะ ทำไมถึง อยากจะพูดถึงความเพียร ทุกวันนี้ คนเรานะ โดยเฉพาะ คน ยุคใหม่ นะวัยรุ่นยุคใหม่ เด็กๆยุคใหม่ หรือแม้กระทั่ง คน ที่ เป็นผู้ใหญ่ อาจจะ ผ่านโลกผ่านอะไรมา แล้วบ้างก็ตาม แต่ไม่เคยคิดไม่เคยนึกหรือไม่เคย คำนึง รู้จักในเรื่องของความเพียร ดังนั้นเนี่ย ถ้าขาดตรงนี้ไปเนี่ย เราจะ ทำการงานใดๆก็ตามหรือว่า ทำสิ่งใดๆก็ตามมันสเปะสปะ มัน เลอะเทอะมันฟุ้งซ่านมัน ไม่มีเป้าหมายไปหมด ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราตั้งมั่นอยู่ในความเพียรพยายามมีสมาธิ มี สติ มีความตั้งใจและแน่วแน่ เราจะไปถึง จุดหมายตรงนั้นได้ ยกตัวอย่าง คนในรุ่นยุคนี้นะคนในเจเนอเรชัน ใหม่ ที่ เกิดมาแล้ว เติบโตมา อยู่กับ เทคโนโลยีสมัยใหม่นะ อะไรก็ง่ายไปหมด เรา ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ อยู่กับ โลกของอิเล็กทรอนิกส์ใช้ สนุกสนานใช้สื่อ อินเทอร์เน็ต สื่อ โซเชียลเป็นหลัก บางวันบางคนในบาง วันใน บางชีวิตแต่ละชีวิตเนี่ยใช้ ชีวิตเสียเวลาไปกับการ เล่น โทรศัพท์ สมาร์ทโฟน หรือ สูญเสียเวลาไปกับ สื่อที่ ไม่มีประโยชน์ เยอะมาก เยอะมาก แม้กระทั่งตัวผมเอง ที่บางที นะฉุกคิดไม่ได้ จับ สมาร์ทโฟน นะโทรศัพท์มือถือมา สไลด์หน้าจอ เล่น แบบ ไม่มีจุดหมายปลายทาง เราไม่ได้คิด เราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะ ต้องการ ดูอะไร ต้องการ ตามหาอะไร เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรามีจุดประสงค์อะไรที่เรา ดูสิ่งสิ่งนั้นอยู่ กำลังทำสิ่งสิ่งนั้นอยู่ เราทำการสไลด์หน้าจอดูทุกอย่าง ผ่านสายตาไปหมด เราสูญเสียเวลาไปกับตรงนี้นะเราไม่รู้สึก นะ เรา ไม่ได้เกิด ความระลึกนึกคิดเลยว่า เรากำลังทำอะไร เผลอแป๊บเดียวนะ เรารู้สึกว่า เวลามันผ่านไปแป๊บเดียว แต่ เราดูนาฬิกาที่มันเดิน บางทีอาจจะเป็นครึ่งชั่วโมง หรือว่าอาจจะเป็น1ชั่วโมง เวลาตรงนี้เนี่ย นำไปทำการทำงานอื่นๆสิ่งรอบข้าง ที่เป็นรูปธรรมได้เยอะมาก ได้เยอะมาก สื่อ โซเชียลมี ข้อดีหลายอย่างนะครับ ในการเป็นแหล่งความรู้ เป็นใช้ในทางการติดต่อสื่อสาร อะไรต่างๆแต่บางที เรา ไม่มีสติ เราไม่รู้ตัวเราเพลินนะเพลินไปกับมัน เพลินไปกับมันแล้วเนี่ย เราทิ้ง เวลา ไปโดยไม่มีค่าโดยใช่เหตุนะครับ โดยใช่เหตุเราใช้เวลาตรงนั้นเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้อีก เยอะมาก เราละเลย สิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่ควรทำ เราลืมใส่ใจ ทุกอย่างที่ เป็น สิ่งแวดล้อม ข้างตัวตน บางทีเราลืมใส่ใจคน เคียงข้างคนข้างๆคนสำคัญในชีวิตของเราคน ที่เรา คนที่เขาอยู่กับเราคนที่เกี่ยวข้องในชีวิตเรา การ ไม่มีสติ การ ละความเพียรละความตั้งใจ ละทิ้งตรงนี้เนี่ย บางทีนำไปถึง การ ลืมตัวการพึงระวังตัวตนของเรานะทำให้ ตัวเราเองเนี่ย เป็นคน ใจร้อน วู่วาม เพราะว่า เราอยู่กับ สิ่งที่ไม่เป็น จริงเลยอยู่กับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ลวงหลอก สื่อโซเชียลหรือว่าอะไรพวกนี้ ในยุคของ เทคโนโลยียุคของ ปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างมันเร็วไปหมด อะไรมันง่ายไปหมด ใช่ไหมการจะซื้อของยกตัวอย่างการซื้อของ การตรวจเช็คการ ติดต่อสื่อสารการโอนเงินโอนอะไรต่างๆมันง่ายไปหมด ทุกอย่างเกิด ได้ โดยความรวดเร็ว ดังนั้นเนี่ย เราอยู่กับมันบ่อยๆโดยที่เรา ขาด สติขาดความระลึกนึกคิด มันจะทำให้ตัวเราเป็นคน ขาดความอดทนอดกลั้น ขาดสติ เป็นทำให้เรา เป็นคนใจร้อนไปโดย ปริยาย หลังจากนั้นเราจะไป คนเราจะ หมดความอดทนและไม่มีความอดทนกับการรอคอย มากขึ้น ทำให้เราเป็นคนใจร้อน ทำอะไร ใจร้อนมาก ไม่มีสติใช้อารมณ์เป็นหลัก วู่วาม เกรี้ยวกราด นะ ตรงเนี้ย จึง อยากจะ ดึงสติกลับมาให้อยู่กับ โลกของความเป็นจริงบ้างนะ ศึกษาหาความรู้ ลองถามตัวเองนะว่า วันนี้ เรา รู้อะไรเพิ่มบ้าง เราคุยกับ ตัวเองว่ายังไงบ้าง เราทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง เรามีอะไรที่ยังค้าง ที่ยังคงจะต้องทำอยู่ บ้างนะ อย่าปล่อยให้ เวลาในแต่ละวัน สูญเปล่า หายไปโดย ไม่เกิด ประโยชน์ไม่เกิด สิ่งที่ดูเป็นรูปธรรมขึ้นมาเลย ถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ย ผม จะพยายามทำ สิ่งที่เป็น รูปธรรม ไม่มากก็น้อย ทำให้เกิดงานแก่ตัวเองไม่มากก็น้อย นะ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยใน แต่ละวันให้ได้อย่างน้อยวันละหนึ่งอย่าง มากกว่านั้นก็ได้ มากกว่านั้นก็ได้ ทุกๆเช้าเราตื่นมาเราจะคิดว่า เมื่อวานเราทำอะไรไปแล้วบ้างที่เป็นประโยชน์ แก่ตัวเราเองแก่ผู้อื่น ถ้ายังไม่ได้ทำหรือว่าถ้าไม่เกิดอะไรขึ้น มันน่าเสียดายมาก แรกๆผมจะรู้สึกหงุดหงิด ผมจะรู้สึก เอ๊ะว่าทำไม เราเป็นแบบนี้ เกิดคำถามว่าแต่ละชีวิตมีชีวิตไปเพื่ออะไร ทำไมไม่สร้างอะไรที่เป็นประโยชน์ ในทุกๆวันที่เราหายใจอยู่ ดังนั้นเนี่ย จึง อยากจะ ปรับความคิดปรับทัศนคติ สำหรับ ใครๆที่ได้ดูได้เห็น ได้มีโอกาสมีความอดทนในการ กดดูวิดีโอนี้เนี่ยที่ผมพูดคุยอยู่ นะ ได้กลับไปฉุกคิดได้กลับไป พิจารณาดู ว่า แต่ละวันที่เป็นไปอยู่เรา เกิดอะไรขึ้นที่เป็นประโยชน์ ในแต่ละวัน ไม่ใช่ว่า แต่ละวันผ่านไป มีความสนุกสนาน เกิดขึ้นแก่ตัวเรา แต่ เราอย่าลืมคิดนะว่าไอ้ความสนุกสนานที่เรารู้สึกเนี่ย บางทีมันเป็นแค่เปลือกบางๆ แค่กรอบนอก ไม่ได้มีอิทธิพลหรือว่าไม่ได้มีประโยชน์ ที่จะ เปลี่ยนแปลงชีวิต ที่จะช่วยเหลือที่จะปรับอะไรให้มันดีขึ้น มีแต่ทำแล้ว ไม่อยู่ที่เดิมก็ดิ่งลง แต่ส่วนใหญ่จะดิ่งลง เพราะ คนเราขาดสติ ขาด ความเพียรพยายาม ถ้าเราเกิดสติ เกิด สมาธิ มีความระลึกนึกคิด มีความรู้สึก อยู่ ตลอดเวลา เราจะเกิดความเพียร เราจะมีเป้าหมาย ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม ในแต่ละงาน แต่ละทุกๆอาชีพ ต้องใช้ความเพียร พยายาม เป็นหลัก ในการดำเนินชีวิตในการดำเนินงานก็ตาม ทุกอาชีพทุกงานจริงๆนะครับ ถ้าไม่มีความตั้งใจไม่มีเป้าหมาย อาจจะมีความอยากทำแหละอยากทำเล็กๆลงมือทำไป ทำได้แค่ครึ่งเดียว เกิดปัญหา ทิ้งจบ ไม่สำเร็จ อันนี้คือความล้มเหลว ดังนั้นเนี่ยขอจงให้ทุกคนใช้ ความเพียรพยายามเป็นที่ตั้งนะ ผมไม่ใช่ พระไม่ใช่ ครูบาอาจารย์ไม่ใช่ นักปราชญ์ ผมเป็นแค่คนธรรมดา คนหนึ่ง ที่ เกิดคิดขึ้นได้และ มีคำถามกับตัวเองอยู่ ตลอดเวลาว่า วันนี้เราทำอะไรได้อย่างเมื่อวานเราทำอะไรได้อย่างทบทวนดูสิ่งเก่าๆที่เราทำมา มันเกิดอะไรไปแล้วบ้าง แล้ว ในวันต่อไป ในปีต่อๆไป ใน อนาคตต่อไป เราจะเป็นยังไง คนรอบข้างเราจะเป็นยังไง เมื่อเราคิดแบบนี้เนี่ย มันจึงเกิด คำถามในใจ และ หาคำถาม หาคำตอบให้คำถาม อยู่เรื่อยมา จึงเกิด การตามหา ทางออก ตามหา ครูบาอาจารย์ตามหาปรัชญาความรู้ที่ดีๆมาปรุงให้ ชีวิตตัวเอง แล้ว เราจะ ดำเนินชีวิต ไปด้วยความเพียร พยายามไปด้วย ความตั้งใจความอดทนและความมีสติ ไปด้วยกัน ขอบคุณครับ